สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไป อย่าเลื่อนลอยอย่าคลุมเครือ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปมันเหมือนกันไป ไม่เกี่ยวกับไม่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไป อย่าคลุมเครือ อย่าไม่สรุป ถ้าไม่สรุปมันก็เพลิดเพลินสเปสปะตามความเคยชิน ของการใช้ธาตุใช้ขันธ์ ของการอยู่กับธาตุกับขันธ์อะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปนั่นแหละ ที่มันไม่ใช่อะไรในตัดในไม่ตัด เดี๋ยวมันจะล้างกันเองหรอก ให้มันปลอดโปร่งโล่งโพร่งไปด้วยพร้อมกันไปมันจะได้กระจายไปแบบไม่มีขอบเขต สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปเนี่ยมันไม่มีขอบเขตดังนั้นมันจะไม่แค่อะไรอยู่ไม่ได้มันไม่มีขอบเขต ตื่นทั้งตื่นทั้งโพร่งไป แบบไม่มีขอบเขตไป นั่นแหละจึงบอกว่าสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปเนี่ยมันก็หมดแล้วทุกอย่าง คลายช่วยหลุดช่วยกันไปแบบไม่มีขอบเขตทั้งหมดทั้งสิ้นไปเองอ่ะ แทนการใช้จิตกับสรรพสิ่ง แทนการใช้จิตกับสรรพสิ่ง การใช้จิตอุปโลกใช้จิตกับสรรพสิ่งก็แต่พอดีพอดี แต่สิ่งที่มันจะล้าง ช่วยสังสวัสดิ์สรรพสัตว์จริงๆก็นั่นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันเหมือนกันไป ที่ล้างจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง มันไม่ใช่อะไรกับจิตหรือจิตกับอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปนั่นแหละ มันจะกลายเป็นเนื้อหาที่ไร้ร่องรอยล้างกันไปเอง ถ้ามันสเปสปะเยอะมันเพลิดเพลินเยอะก็ ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยเต็มที่ไว้ดีๆสมุดเฉดดีๆเด็ดขาดดีๆ ถ้ามันยังสเปสปะเยอะยังเพลิดเพลินเยอะยังอะไรเนี่ยอะไรเยอะยัง คลุมเครือเยอะก็ ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยมันเต็มที่ดีๆมันจะได้สมุดเฉด เยื่อใยในการวนเวียนกับธาตุกับขันธ์กับกายกับจิตนั่นน่ะ แต่ลักษณะที่มันอะไรกับอะไรนี่เขาเรียกว่ามันเยื่อใย เยื่อใยแห่งโมหะตัณหาที่มันพัวพันกับ สังสารวัฏมา ที่มันใช้โมหะกับสังสารวัฏด้วยใช้ตัณหาอุปทานกับสรรพสิ่งด้วยเนี่ย มันก็มาเป็นเยื่อเป็นใยอะไรในอะไรมันจะเยอะ แต่นั่นก็ที่เยอะๆนี่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอก ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยเองเองเองเลย ในไม่เองเลยแบบไม่เกี่ยวกับไม่ แล้วก็รอบทิศทางเหมือนเดิม เสถียรไปกับสรรพสิ่งเหมือนเดิม ไม่เกี่ยวกันไหนไม่เกี่ยวเองเลยนะ ไม่เกี่ยวก็ ไม่เอาในไม่เกี่ยวเองเลย ในไม่เกี่ยวเองเลยแบบไม่เอาไม่เกี่ยวอ่ะ แบบไม่เอาอ่ะแบบไม่ใช่การเอา ไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยวเองเลยแบบไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว แบบไม่ใช่การเอาในไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแบบทิ้งไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแบบไม่เอาไม่เกี่ยวเอง ในไม่เกี่ยวเองเลยแบบไม่ใช่การเอา นี่แหละมันจะได้สมุจเฉทที่มันอะไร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 เนี่ยมันรำคาญมันน่ารำคาญในตัวมันเองนะอะไรในอะไรอะไรในอะไรเนี่ย โมแต่อะไรในอะไรเนี่ยรู้ไหมว่ามันแมลงหวี่แมลงวันนะ ในตัวมันเองเลยเรียกว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันรำคาญระคายเคืองในตัวมันเองนั่นแหละ เรียกว่าตัณหาเยื่อใยตัณหายิบย่อย อุปทานยิบย่อย มันเป็นเศษ กรรมเศษวิบาก ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวมันเหมือนกันไปเลยอย่างนี้ ก็หมดแหละใครช่วยมันเหมือนกันไป ถ้าอยู่แค่ธรรมดาก็ยังน่ารำคาญเลยลูกเดินธรรมดายืนธรรมดานั่งธรรมดามันก็ยังน่ารำคาญอยู่นั่นน่ะมันมีอยู่ไงมันมีอยู่ เหมือนกับมันมีเชื้อตอโตคอยอยู่นะ เดี๋ยวเราทิ้งการคอยอยู่ซ้อนกายซ้อนจิตแล้วไม่ต้องซ้อนแล้วทีนี้ พอไม่เกี่ยวก็ไม่มันเหมือนกันไปแล้วทีนี้ก็มันก็จะเลิกซ้อนกายซ้อนจิตไปเอง คอยอยู่กับกายกับจิตคอยอะไรกับอะไรเนี่ยมันจะหายไปเรื่อยๆมันจะหมดไปเรื่อยๆมันจะหายไปเรื่อยๆ ทีนี้มันก็จะหมดรำคาญไปเอง